สวัสดีครับ พบกับผมจ๊ะเสือใบ ในรายการเช้านี้ที่บางบัวทาง JNTV ทีวีบันเทิงเพื่อประชาชนกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีเรื่องเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือเรื่องของรถไฟ ผมชอบรถไฟมากแล้วก็อยากทำงานรถไฟแต่ก็ไม่มีโอกาสได้ทำ ไม่เป็นไรครับ วันนี้เรามานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับรถไฟกันดีกว่า ต้องขอขอบคุณบทความจากคุณกิตตินันท์นาคทอง ซึ่งเขียนเผยแพร่ในผู้จัดการออนไลน์นะครับ มาณโอกาสนี้ด้วยครับกับคอลัมน์ขบวนรถไฟอีสานมรรคากับผ้าห่มสีเลือดหมู แต่ก่อนที่จะไปติดตามบทความของคุณกิตตินันท์นาคทอง ก็อยากจะชวนท่านผู้ชมตั้งข้อสังเกตนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยมีคนมานั่งรถไฟกันมากขึ้นกว่าสมัยก่อนหรือไม่ เพราะอะไร เพราะโซเชียลหรือเปล่า เพราะว่ามีการรีวิวการนั่งรถไฟเยอะหรือเปล่าในโซเชียลใน TikTok ในอะไรก็ตาม ทำให้เจอคนที่นั่งรถไฟเป็นครั้งแรกๆนะครับ ซึ่งตัวผมเองก็มีโอกาสได้เจอหลายครั้ง ซึ่งเห็นแล้วก็ทราบเลยว่า เฮ้ย บุคคลนี้เนี่ยน่าจะเพิ่งมานั่งรถไฟ เป็นเพราะว่าโลกโซเชียลใช่หรือไม่ที่มีการรีวิวการนั่งรถไฟต่างๆนานา ซึ่งก็ทำให้มีคนมานั่งรถไฟกันเยอะมากขึ้นนะครับ ซึ่งก็มีทั้งคนที่ทำการบ้านมาดี เพราะว่ารถไฟไทยเนี่ยพูดตามตรงว่ามันเป็นทั้งมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์น่ะ การที่คุณมานั่งรถไฟเนี่ยคุณคุณก็ต้องทำความเข้าใจพอสมควรน่ะถึงจะมานั่งได้นะครับ ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะเก้ๆกังๆหน่อยนะครับ แล้วก็อีกอย่างรถไฟเนี่ยมันจะเป็นคือเรียกว่าคือถ้าเป็นสมัยก่อนน่ะคนที่นั่งเขาก็นั่งประจำกันอยู่แล้วอ่ะแต่ด้วยความที่มีโซเชียลมีอะไรเยอะแยะมากมายก็เลยทำให้มีคนที่ไม่รู้จักรถไฟก็มานั่งรถไฟเพิ่มขึ้นครับ มีดราม่าเกี่ยวกับอินโฟกราฟิกของการรถไฟแห่งประเทศไทย เผยแพร่หลักเกณฑ์การจองตั๋วล่วงหน้าขบวนรถชุด หนึ่งร้อยสิบห้า คัน หรือ ซี เอ็น อาร์ จำนวน แปด ขบวน เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความจริงแล้ว ทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทย ทำอินโฟกราฟิกอีกชิ้นหนึ่งในโพสต์เดียวกัน จะบอกว่าสถานีไหนจองตั๋วล่วงหน้า เก้าสิบ วัน สามสิบ วัน หรือ หนึ่ง วัน แต่กลับมีคนจงใจแชร์ เฉพาะอินโฟกราฟิกชุดที่เป็นปัญหา เกิดดราม่าเป็นไฟลามทุ่ง แต่จริงๆแล้ว ถ้าสื่อสารโดยบอกชื่อสถานีที่สามารถจองตั๋วรถไฟได้สูงสุด เก้าสิบ วันเพียงอย่างเดียวเท่านั้น ก็เพียงพอแล้ว ยุคนี้จำเป็นต้องสื่อสารเรื่องที่เข้าใจง่ายขึ้นก่อน แล้วค่อยมาสื่อสารรายละเอียดที่สลับซับซ้อนในระยะต่อไป หรือจะทำอย่างสถานีรถไฟบาลอ จังหวัดยะลา ที่ทำอินโฟกราฟิกขบวนทักษิณารัฐก็ได้ ซึ่งจะแสดงระยะทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ และใช้สีแสดงสัญลักษณ์ว่าสีไหนสามารถจองตั๋วได้ เก้าสิบ วัน สามสิบ วัน และ หนึ่ง วัน ที่ผ่านมา ทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทย ถูกตำหนิว่าประชาสัมพันธ์ข่าวช้าตลอด หลายเรื่องบรรดาเรลแฟน หรือคนรักรถไฟรู้และบอกข่าวไปหมดแล้ว แต่กลับเพิ่งลงข่าวประชาสัมพันธ์ ใกล้เวลาให้บริการ หรือผ่านไประยะหนึ่งแล้ว ต้องไปดู Facebook เค ที เอ็ม Berhad ของการรถไฟมาเลเซีย นอกจากจะมีมุมน่ารักน่ารักให้เห็นแล้ว ประกาศสำคัญอย่างการขยายเส้นทางรถไฟ เค ที เอ็ม Commuter จากสถานีบัตเตอร์เวิร์ธไปสถานีอีโป ยังบอกล่วงหน้าไปตั้งหลายวัน เรื่องที่เป็นประโยชน์ หรือเรื่องจำเป็นแก่ผู้โดยสาร ต้องประชาสัมพันธ์หลายฝ่าย อีก เอ่อ อย่างการปรับเวลาเดินรถสายใต้ที่จะมีผลในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเดี๋ยวก็จะมีการปรับอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อันนี้เป็นข่าวเก่า ทุกวันนี้ประชาชนยังไม่ทราบเลยว่ามีการเปลี่ยนเวลาเดินรถหลายเส้นทาง คนที่ทราบอยู่มีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มแรกคือคนที่จองตั๋วรถไฟผ่านดีทิเก็ตที่จะแสดงเวลาใหม่ กลุ่มที่สองคือคนที่ไปใช้บริการรถไฟที่สถานีรถไฟบางแห่งติดประกาศล่วงหน้า นอกนั้นตาสีตาสายายมียายมาแทบไม่มีใครรู้ ไม่อยากจะบอกว่าทีม พี อาร์ การรถไฟแห่งประเทศไทยควรต้องทำอย่างไร เพราะไม่อยากมีปัญหาทำนองว่าแตะต้องไม่ได้ ก็ได้แต่ภาวนาว่าสักวันหนึ่งถ้าเขารู้ตัวว่ามีหน้าที่ทำอะไรบกพร่องตรงไหน ก็ค่อยแก้ไขตรงจุดนั้น เอาเป็นว่าจำง่ายๆ สถานีรถไฟที่สามารถจองขบวนรถด่วนพิเศษชุด หนึ่งร้อยสิบห้า คัน หรือ ซี เอ็น อาร์ จากกรุงเทพได้สูงสุด เก้าสิบ วันมีดังนี้ อุตราวิถี เชียงใหม่ ลำพูน ขุนตาล นครลำปาง เด่นชัย ศิลาอาสน์ ทักษิณารัตน์ ชุมทางหาดใหญ่ พัทลุง ชุมทางทุ่งสง สุราษฎร์ธานี อีสานวัฒนา อุบลราชธานี กันทรารม ศรีสะเกษ อุทุมพรพิสัย ศรีขอรภูมิ สุรินทร์ บุรีรัมย์ ลำปลายมาศ อีสานมรรคา หนองคาย อุดรธานี กุมภวาปี น้ำพอง ขอนแก่น บ้านไผ่ เมืองพล ช่องทางการจองทำได้ตามสะดวก อย่างผู้เขียนใช้แอปพลิเคชัน D-Ticket จ่ายผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตธนาคารใดก็ได้ หรือหากใครสะดวกจองที่สถานีรถไฟใกล้บ้านทั่วประเทศ ก็สามารถทำได้ ส่วนสถานีรถไฟที่จองได้สูงสุด สามสิบ วัน เช่นสายเหนือ นครสวรรค์พิษณุโลก สายตะวันออกเฉียงเหนือปากช่องนครราชสีมา ลำนารายณ์ชุมทางบัวใหญ่ และสายใต้ประจวบคีรีขันธ์ชุมพร ก็ยังมีขบวนอื่นให้บริการ เมื่อวันก่อน มีโอกาสกลับมาใช้บริการรถไฟขบวน รถด่วนพิเศษ ซี เอ็น อาร์ อีกครั้ง คราวนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมรรคา ขบวนที่ ยี่สิบหก หนองคายถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ ก่อนหน้าที่จะประกาศขยายเวลาไปหนึ่งวัน ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ มีดราม่าขบวนรถถูกจองเต็มเร็วมาก ผู้เขียนตัดสินใจจองตั๋วล่วงหน้าหนึ่งเดือน ปรากฏว่าผ่านไปหนึ่งวันเตียงล่างเกือบเต็ม โชคดีที่ยังมีเหลืออยู่หนึ่งที่นั่ง ไม่เช่นนั้นคงต้องจองเตียงบน ซึ่งมองไม่เห็นอะไรเลย ในวันนั้นนั่งไถมือถือประมาณตีหนึ่งครึ่ง ได้คันที่ สิบสอง เตียงล่างค่าโดยสาร เก้าร้อยเก้าสิบสี่ บาท ถ้าเป็นเตียงบนอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบสี่ บาท แม้จะถูกกว่า หนึ่งร้อย บาท แต่มองไม่เห็นอะไรนอกจากเพดาน เหมาะกับผู้โดยสารที่ชอบบรรยากาศบำเพ็ญตนอยู่บนภู สถานีรถไฟหนองคาย ตั้งอยู่กลางตัวเมืองหนองคายประมาณ สาม กิโลเมตร และห่างจากด่านพรมแดนหนองคายประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร แต่ที่นี่ไม่มีรถจักรยานยนต์รับจ้าง มีแต่รถสามล้อเครื่องหรือสกายแล็บเท่านั้น ขณะที่รถทัวร์จากนครหลวงเวียงจันทร์ถึงหนองคาย ปัจจุบันจอดรับส่งผู้โดยสารเพียงสองจุด ได้แก่ด่านพรมแดนหนองคาย และสถานีขนส่งผู้โดยสารหนองคาย ไม่มีจอดกลางทางอีกแล้ว จึงต้องเสียค่าสกายแล็บ สี่สิบ บาท แนะนำว่าถ้ามาจากสถานีรถเมล์นครหลวงเวียงจันทร์ วงเล็บตลาดเช้า มีสองตัวเลือก ถ้าไปขึ้นรถไฟที่สถานีหนองคายเที่ยวเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที กำลังสบาย แต่ถ้าเที่ยวเวลา สิบแปดนาฬิกา บอกตามตรงว่าหวาดเสียวนิดๆ เพราะต้องผ่านตม.ทั้งสองฝั่ง แต่ถ้าไปขึ้นรถไฟที่สถานีอุดรธานี อยากจะไปเดินเล่นห้างเซ็นทรัล และยูดีทาวน์ แนะนำให้ไปถึงช่องขายตั๋วก่อนเที่ยง เพราะเที่ยวเวลา สิบสองนาฬิกากำลังสวย แต่รอบ สิบสี่นาฬิกาต้องเผื่อเวลาเดินทาง สองถึงสาม ชั่วโมง เวลาเดินเที่ยวจะน้อยลง ที่สถานีรถเมล์นครหลวงเวียงจันทร์ ช่องขายตั๋วรถเมล์ไปหนองคายและอุดรธานี หยุดพักเที่ยง สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา ซื้อตั๋วไปแล้ว ถ้าจะไปเดินเล่นย่านตลาดเช้า มีบริการรับฝากของชิ้นละ สิบ บาท ตอนนั้นระหว่างนั่งรถสกายแล็บแวะสถานีรถไฟ เห็นแบ็คแพคเกอร์สาวท่านหนึ่งสะพายเป้ใบใหญ่ ออกจากด่านพรมแดนหนองคาย เดินไปยังสถานีรถไฟหนองคายด้วยตัวเองแล้ว ก็อยากนับถือใจเหมือนกัน ที่สถานีรถไฟหนองคาย มีสิ่งอำนวยความสะดวกอาทิ จุดชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือฟรี มีร้านสะดวกซื้อ มีบริการรับฝากของชิ้นละ สิบ บาท วงเล็บปิด สิบเก้านาฬิกา มีห้องสุขาคนละ สาม บาท และห้องอาบน้ำคนละ สิบ บาทให้บริการ คนที่เดินทางท่องเที่ยวมาเหนื่อยๆ อยากจะอาบน้ำสักครั้งให้ชื่นใจ ก่อนขึ้นรถไฟก็ทำได้ แต่ต้องนำเครื่องอาบน้ำและผ้าเช็ดตัวมาเอง ซึ่งคนที่เดินทางแบบแบ็คแพคเกอร์บ่อยๆ จะพกผ้าเช็ดตัวติดตัวเสมอ ส่วนอาหารการกิน ช่วงที่รถไฟยังไม่ออกจากสถานี ถ้าไม่อยากทานมาม่า ขออภัยนะครับ แนะนำให้ซื้อเสบียงมาจากข้างนอกจะถูกปากกว่า หรือจะซื้ออาหารจากแม่ค้าที่เร่ขายในสถานีก็ได้ ขบวนรถ ซี เอ็น อาร์ จอดอยู่ที่ชานชาลาที่สองตั้งแต่ช่วงเย็น แต่ยังไม่เปิดให้ผู้บริการให้ผู้โดยสารขึ้นไปบนขบวนรถ ระหว่างนั้นเจ้าหน้าที่จะเติมน้ำใช้ ทำความสะอาดและปูเตียงจนครบ พร้อมให้บริการ แตกต่างจากขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ สามสิบสอง ชุมทางหาดใหญ่ถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ ขณะจอดที่สถานียังเป็นเบาะนั่ง กระทั่งเจ้าหน้าที่เริ่มทยอยปูเตียง หลังออกจากสถานีชุมทางหาดใหญ่ไปแล้วประมาณครึ่งชั่วโมง เจ้าหน้าที่จะเปิดให้ผู้โดยสารขึ้นไปบนขบวนรถอีสานมรรคาได้ หลังจากขบวนรถเร็วที่ หนึ่งสามสี่ หนองคายถึงกรุงเทพอภิวัฒน์ออกจากสถานีหนองคายไปแล้วเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที จึงจะเดินข้ามไปยังชานชาลาที่สองเพื่อขึ้นรถได้ โปรดสังเกตหน้าจอภายในขบวนรถว่าของเราคันที่เท่าไหร่ เมื่อเทียบกับตั๋วโดยสาร อย่าสังเกตเพียงแค่หน้าประตู เพราะมีชาวต่างชาติรายหนึ่งเข้าใจว่าเป็นคันที่สิบเอ็ด ขึ้นไปนอนบนเตียง ปรากฏว่าเจ้าของเตียงตัวจริงชี้ว่าไม่ใช่ รถไฟจอดให้ผู้โดยสารขึ้นไปบนขบวนรถประมาณ ห้าสิบ นาที เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที จึงเริ่มเคลื่อนออกจากสถานีหนองคาย ซึ่งเวลานั้นทุกคนจะต้องนั่งหรือนอนบนเตียงที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ให้หมดแล้ว เตียงล่างที่เจ้าหน้าที่ปูให้ประกอบด้วยเบาะรองหมอน หมอน ปูด้วยผ้าปูสีขาว ตรงกับตำแหน่งปลั๊กไฟและไฟอ่านหนังสือ ถัดมามีน้ำดื่มตรารถไฟแจกให้หนึ่งขวด และมีผ้าห่มบริการผู้โดยสารสีแดงเลือดหมูหนึ่งผืน ก่อนหน้านี้การรถไฟได้ว่าจ้างบริษัทที่ชื่อว่า ซินชัยหัว ให้บริการผ้าห่มบริการบนรถโดยสาร เป็นผ้าห่มขนหนูสีขาวผืนหนาๆ แกะห่อออกมา มีกลิ่นหอมของผงซักฟอก ดมแล้วรู้สึกชื่นใจ เหมือนซักผ้ามาใหม่ๆ นึกถึงความสุขเล็กๆ เวลาเดินผ่านบ้านคนในหมู่บ้าน แล้วได้กลิ่นผงซักฟอก โชยมาในยามแดดจ้าลมสงบ หรือถ้าเป็นยุคนี้ ร้านซักผ้าหยอดเหรียญได้กลิ่นผงซักฟอกโดยรอบแล้ว รู้สึกเหมือนเป็นคนใหม่ ปัญหาก็คือ ผ้าห่มซินชัยหัวเป็นผ้าห่มสีขาว แม้จะซักและอบฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว แต่เจอผู้โดยสารร้อยพ่อพันแม่ทำคราบเปื้อนบ้าง เอาไปเช็ดเท้าบ้าง แล้วพอกระจัดคราบไม่หมด ผู้โดยสารคนต่อมาไม่พอใจ ดราม่าผ่านโซเชียลบ่อยครั้ง ที่สุดแล้ว การรถไฟจึงตัดสินใจปรับเงินซินชัยหัว แล้วต่อมาก็เปลี่ยนผู้รับจ้างรายใหม่คือ Master Laundry ซึ่งเสนอราคาต่ำสุด สี่ร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท โดยมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ลักษณะของผ้าห่มบริการบนรถโดยสารของ Master Laundry เป็นผ้าห่มนวมสีแดงเลือดหมู ด้านในสีเหลือง ซึ่งบางกว่าของเดิม พอทนหนาวได้ มีแท็กตราสัญลักษณ์การรถไฟแห่งประเทศไทยและตัวหนังสือ เอส อาร์ ที State Railway X State Railway of Thailand พร้อมระบุปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามสัญญาของการรถไฟบังคับผู้รับจ้างว่าเมื่อนำมาให้บริการครบ หนึ่ง ปี ผู้รับจ้างจะต้องเปลี่ยนผ้าห่มผ้าปูที่นอนเป็นชุดใหม่ทดแทนของเดิมทั้งหมดทันที ผ้าห่มเหล่านี้หลังวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะไม่ได้นำมาใช้อีกต่อไปความรู้สึกถึงผ้าห่มของ Master Laundry เมื่อแกะห่อพลาสติกแล้ว แตกต่างจากผ้าห่มของซินชัยหัวอย่างชัดเจน เพราะไม่มีกลิ่นอะไรบ่งบอกว่าผ่านการซักมาแล้วแต่อย่างใด และไม่รู้ว่าเก็บไว้นานแล้วหรือไม่ แม้จะเชื่อโดยสุจริตใจว่าผ้าห่มบริการบนรถโดยสารผ่านการซักมาแล้ว แต่ถ้าผ้าที่ผ่านการซักและมีกลิ่นหอม เมื่อผ่านการเก็บรักษาไประยะหนึ่งแล้ว ความหอมที่ติดอยู่บนผ้าเริ่มจางลง เหลือแต่กลิ่นอ่อนๆ หรือไม่ได้กลิ่นอีกเลย ที่กล่าวมานี้ไม่ได้เรื่องมากอะไร แต่กลิ่นเสมือนเป็นสัญอะไรเนี่ย แต่กลิ่นเสมือนเป็นสัญลักษณะอย่างหนึ่งที่บ่งบอกถึงสัญญาณอย่างหนึ่งแก่ผู้บริโภค โอ้โห ใช้คำนะ เหมือนก๊าซหุงต้มที่เติมสารเมอร์แคปแทน ซึ่งมีกลิ่นเหม็นเพื่อช่วยเตือนให้ทราบเมื่อมีแก๊สรั่ว ขนาดผ้าห่มของนครชัยแอร์ที่บริการแก่ผู้โดยสารเมื่อรถออกจากสถานีขนส่ง ซึ่งเป็นผ้าห่มแบบบรรจุห่อ ยังมีกลิ่นที่บ่งบอกถึงการผ่านการซักมาแล้วอยู่เลย เมื่อได้กลิ่นแบบนี้ ผู้บริโภคจะรู้สึกถึงความมั่นใจที่จะแกะนำมาใช้ เอาเป็นว่า แค่อยากเล่าสู่กันฟังเฉยๆ คงไม่คาดหวังอะไรกับบริการนับจากนี้ แค่อาศัยเป็นที่พึ่งในยามตั๋วเครื่องบินราคาแพงก็นับว่าเป็นบุญโขแล้ว เพียงแต่เสียดายกับผู้รับจ้างรายเก่าที่ทำไว้ดีเฉยๆ หากในวันข้างหน้าเปลี่ยนผู้รับจ้างรายใหม่เข้ามา ก็ขอให้เป็นผ้าห่มขนหนูหนาๆ เพราะอุ่นสบายกว่าเยอะ แต่เปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีเข้มเช่น สีแดงเลือดหมู สีน้ำเงินกรมท่าแทน จะได้ไม่มีผู้โดยสารดราม่ากันอีก รถไฟออกจากสถานีหนองคาย แวะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรถไฟอุดรธานี เวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสองนาที เพื่อใครเอ่อขออภัยครับ เพื่อใครมาจากอุดรธานี อยากอาบน้ำก่อนนอน ไปเซอร์เวย์มาแล้ว มีห้องอาบน้ำสิบบาทให้บริการอยู่สองห้อง ต่อจากนั้นแวะรับผู้โดยสารที่สถานีรถไฟกุมภวาปี ประมาณสามทุ่ม สถานีรถไฟน้ำพองตอนสามทุ่มสามสิบห้านาที และขึ้นไปบนทางยกระดับ รับผู้โดยสารที่สถานีรถไฟขอนแก่นตอน ยี่สิบสองนาฬิกาสองนาที ซึ่งศูนย์การค้าปิดไฟให้กลับบ้านหมดแล้ว ก่อนหน้านั้นด้วยความหิว เดินไปยังตู้เสบียง ก็ยังมีคนนั่งรับประทานอาหารอยู่บ้าง สั่งชุดข้าวต้มหมู หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ซึ่งเป็นเซตที่ถูกที่สุด ในชุดประกอบด้วยข้าวต้มหมู สับปะรดหั่นชิ้น กาแฟหรือโอวัลตินร้อน และน้ำเปล่าหนึ่งขวด ในวันนั้นขบวนรถล่าช้าประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นาที ไปตามรถไฟทางคู่ชุมทางถนนจีระถึงขอนแก่น แวะรับผู้โดยสารที่สถานีรถไฟบ้านไผ่ สถานีรถไฟเมืองพล ถึงสถานีรถไฟชุมทางบัวใหญ่ รถจอดนานพอสมควร ต่อจากนั้น รถไฟไปตามเส้นทางสายชุมทางแก่งคอยถึงชุมทางบัวใหญ่ แวะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีลำนารายณ์ สารภาพว่าวันนั้นนอนไม่หลับ พยายามปล่อยเนื้อปล่อยตัวแล้วก็ไม่หลับลึกเสียที กระทั่งรถไฟค่อยๆไต่เขาบริเวณสถานีรถไฟช่องสำราญ ลอดใต้อุโมงค์เขาพลึง มองไปนอกหน้าต่างเห็นป่าหญ้า เงาภูเขา และไฟส่องทางถนนสุรนารายณ์ เวลาประมาณตีสอง จากนั้นจอดที่สถานีลำนารายณ์ ต่อจากนั้นจะได้เห็นรถไฟลอยน้ำในยามกลางคืน บนอ่างเก็บน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งบรรยากาศจะต่างจากตอนกลางวัน ใครที่สายตายังดีมองออกไปจะเห็นผืนน้ำและภูเขาอยู่ตรงหน้า ยิ่งถ้ามีพระจันทร์อยู่ด้วย ยิ่งรู้สึกโรแมนติก เมื่อรถไฟผ่านเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ไปแล้ว จึงหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย รับส่งผู้โดยสารที่สถานที่สถานีรถไฟชุมทางแก่งคอยเกือบตีสี่ สถานีรถไฟสระบุรี สี่นาฬิกาสิบสี่นาที และสถานีรถไฟอยุธยา สี่นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที เราตื่นจากเตียงประมาณตีห้า ซึ่งผู้โดยสารส่วนหนึ่งลุกขึ้นจากเตียงแล้ว เจ้าหน้าที่เรียกให้ผู้โดยสารลุกออกจากเตียงทีละเตียง เพื่อเก็บเตียงปรับเป็นเบาะที่นั่งเหมือนเดิม พนักงานรถเสบียงก็ประกาศขายกาแฟร้อน โอวัลตินร้อน ช่วงนั้นตัดสินใจทานอาหารกล่องที่ซื้อไว้ ออกไปแปรงฟันที่อ่างล้างหน้าเพื่อประหยัดเวลา เพราะคิดว่าจะอาบน้ำที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ฝากกระเป๋าสัมภาระที่ล็อกเกอร์ และนั่งรถชัตเทิลบัสฟรีไปทำงานที่ออฟฟิศต่อ ตอนนั้นท้องฟ้ายังมืดไม่สว่างดี รถไฟพยายามทำเวลาให้ตรงกับตารางเดินรถ กระทั่งเวลา ห้านาฬิกายี่สิบสี่นาที มาถึงสถานีรถไฟรังสิต ผู้โดยสารเริ่มทยอยลงส่วนหนึ่ง ก่อนที่จะขึ้นทางรถไฟยกระดับ ถึงสถานีรถไฟดอนเมือง ห้านาฬิกาสามสิบห้านาที จากนั้นรถไฟไปตามทางยกระดับ ท้องฟ้าเริ่มสว่างขึ้นเล็กน้อย ในที่สุด รถเข้าสู่ชานชาลาสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที เบ็ดเสร็จใช้เวลาจากหนองคายถึงกรุงเทพประมาณ สิบ ชั่วโมงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารสามารถใช้บริการอาบน้ำฟรีที่ห้องอาบน้ำบริเวณประตูห้า เพียงแสดงตั๋วรถไฟหรือไฟล์ พี ดี เอฟ ตั๋วรถไฟที่เราโดยสารมาแก่เจ้าหน้าที่ รวมทั้งสามารถใช้บริการรถชัตเทิลบัสระหว่างสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์กับสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงได้ฟรี ขึ้นทางด่วนศรีรัชไปลงถนนพระรามที่สี่ ไม่ต้องอัดแน่นเป็นปลากระป๋องยามเช้าบนรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน กล่าวถึง ที่ฝากของสัมภาระ ปัจจุบันมีล็อกเกอร์ให้บริการที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ มีขนาดล็อกเกอร์ให้เลือกแตกต่างกันไป แต่ราคาจะคิดอัตโนมัติ ชั่วโมงแรก หกสิบ บาท ชั่วโมงที่สอง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และชั่วโมงที่สามเป็นต้นไป คิดเหมาจ่าย หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท รับเฉพาะธนบัตรเท่านั้น สแกน คิว อาร์ Code เหรียญไม่รับ และเครื่องไม่ทอนเงิน เพราะฉะนั้นเตรียมธนบัตรใบละ ยี่สิบ บาทไว้เยอะๆ จ่ายเฉพาะชั่วโมงแรก หกสิบ บาทไปก่อน หลังจากนั้นตอนรับกระเป๋าคืนค่อยจ่ายส่วนที่เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท หลังเลิกงาน สำหรับคนที่บ้านอยู่ฝั่งศาลายา บรมราชชนนี ถ้าไม่ติดเรื่องกลิ่นสนิมเหล็ก เมื่อรับกระเป๋าคืน สามารถใช้บริการรถไฟขบวน หนึ่งหกเจ็ด กรุงเทพอภิวัฒน์ถึงกันตัง และขบวน แปดสิบห้า กรุงเทพอภิวัฒน์ถึงนครศรีธรรมราชได้ วันนั้นตัดสินใจไม่ถูกว่าจะไปทางไหนเพราะสัมภาระหนักมาก ทีแรกคิดในใจว่าคงแพงแน่เลย แต่พอถามเจ้าหน้าที่ว่าไปลงศาลายาเท่าไหร่ ได้คำตอบว่าไม่บวกค่าธรรมเนียม ยี่สิบ บาท ตัดสินใจซื้อตั๋ว แล้วรีบวิ่งขึ้นไปบนชานชาลา จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ แวะรับผู้โดยสารที่สถานีรถไฟบางบำรุ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาทีเศษ ถึงสถานีรถไฟศาลายา จากนั้นต่อรถแท็กซี่เข้าบ้าน ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพ นี่คือประสบการณ์เดินทางด้วยรถไฟอีกครั้ง นำมาเล่าสู่กันฟัง เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้อ่านที่สนใจ หรือจำเป็นต้องเดินทางด้วยรถไฟ ได้มีเวลาศึกษาและเตรียมตัวในอนาคต กลับมาติดตามรายการเช้านี้ที่บางบัวได้ใหม่เมื่อชาติต้องการ วันนี้ผมจะเสือใบรายการเช้านี้ที่บางบัวและ JNTV ทีวีบันเทิงเพื่อประชาชน ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ